พนมมือพร้อมกันเลยครับ
ตั้งอกตั้งใจนะโยมนะ
กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญ ในเทศกาลออกพรรษาณวะ อิมินาสการเรนะ ดังพุทธะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สักเค กาเมจะรูเป กัตเทจะคาเม ตาลุวนาคาเน สังฆังสรณังคัจฉาเมโตเตยัมเปพุทธังสรณังคัจฉามิธัมโมเมสรณังวลังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติภาวะปารมีสัพพะปันโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสาจมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพะปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะปันโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสาจวัชเชนะมาหุตุสัพพะปะโกสุขายสัพพะปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะกตุวิมุตโตมาลสัพพะอิดาปิทังเอรัตนังปะดาธารเนนานิกาเวโนโกตาอะระหังสวัตตาธัมโมสันเตติโกนกาลิโกโยปาหุเนโยดักขิเนโย เอตังโลกัสสะ เตมาหุงสังสมาธิเนเมทัสสะยสาภวตุเตชยมังคลาเนมาราเตเลกัมมิโยเจตสะปะลาเตงโกลัมปนาลวะกมาตมตังกยากังขันเตสุดันทวิตินาชิตวะมุเนโตตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินานาเยเรงกัญญาวานังอเตมันตะปุตังดาวาจิจากรรมสนิเสกวิตินาชิตวะมุเนโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคกาตมเตหะสุดาลุนันตังดาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอินทรีปิสังฆมโนชิตวะโมเอนโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกันตวานกันตมุจารังเอวกามินิยาจันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุตมุจารังเอวกามินิยาจินจายดุตวจนังยนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ
อันเนี้ย อันเนี้ย
ทาจังเว ดาปิโรปิตมนังอธินันทโพธังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมาเตนะเทระพุทธเกนะดมาปยันโตอิโรปเรสวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตังพระมังวิสุทธิชุติเมติปกามิตานังญาณสาภวตุเตชยมังคลานิเอตังเตโกตชยมังคลาอันตคาถายโยมาจโนตินติเมสรเตมตัมเตกิติกเวยนะโรสปัญโย กาลุนิโกนาโสหิตายสาปปะนิธรรมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามูลเรสกยานังนันเทวตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังเตปะทวิโภคะเลอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปันโตปะโมทัติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาคาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัตุเยทังพระมจาริสุปดากินังกายกามังวาจากามังปดากินังปดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปดากินาปดากินานิกาตวาจาบันตเต ปานากิเตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัง พลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ต้อง
นี่แน่ ได้แล้ว
ใครยังขาด
สาธุสาธุ
นี้
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลายด้วย อันมีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรและขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้กระทำณวันนี้ ไปให้แก่ ญาติของข้าพเจ้า เทพยดาทั้งหลาย ที่คุ้มครองรักษา บ้านเรือนของข้าพเจ้า ไปให้แก่ ยักษ์นาค ครุฑกุมภัณฑ์คนธรรพ์ ผู้ที่จิตอุทิศนิดหนึ่ง ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าให้ไปเกิด ในสถานที่ดีมีสุข ถ้าหากว่า ตกอยู่ในสถานพร้อมกันนะคุณโยมนะสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงไปอภิบาลให้แก่คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญได้โดยทั่วหน้าทุกคนทุกท่านนะ ได้มองเห็นซึ่งกันและกันมนุษย์โลกนี้ก็ได้มองเห็นทั้งนรกทั้งสวรรค์นะนางฟ้าเทพธิดาเป็นคนยังไงเป็นตัวยังไงได้เห็นกันหมดทุกคนนะ ได้มองเห็นกันถึงกันหมดแล้วก็อยู่นรกนั้นเป็นใครบ้างอะไรยังไงบ้างเขาทำกันยังไงบ้างเนี่ยก็ได้เห็นกันนะ แล้วก็ทำบุญตักบาตรญาติโยมก็เป็น ขนมนะ มีหางนะโยนเพื่อที่ใส่บาตรเพราะว่าเข้าใกล้พระพุทธองค์ไม่ได้นะ นี่แหละก็คือเป็นวันออกพรรษา วันนี้เราออกพรรษาพร้อมกับกวนข้าวทิพย์ไปด้วยนี่แหละงานกฐินที่ญาติโยมมองเห็น องค์กฐินตั้งอยู่นะ และก็เข้ามาเมื่อวานนี้ก็มาจากเบลเยียมชุดหนึ่งนะพรุ่งนี้ก็มาอีกชุดหนึ่งนะจากเบลเยียมมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ว่าจะเดินทางพรุ่งนี้ว่าจะไปลียงเลยไม่ได้ไป จันโดปนนาโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพเพติโย เววาจันตุสัพพะโลโคเมนะสตุมาเตภวะนุภเวนะมาโรกสัง
บันตุมา
โลกปัตตาจนิโลกภยปัตตาจนิปยโสกปัตตาจนิโสกโหตุตเปปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปดังมุญาสัมปดัง
เทวะ
อนุโมทันโต
ยันโต โบ
ทิยามุสาปะพุทธานังอากาปะโตปะโมตติสุนา กตังสุมังคลังสุป
ปา
ปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปดาคินังเจ ปาดาคิเน
ด้วย
สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รัตกีตวาลิตวินีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับ
ตามนะตามหลังไปคนละอันคนละอัน ถือไป คนละอันถือไป
วันนี้เป็นวันที่ 4เนาะ ท่านพระครู คำปุณกิตตปุญโญท่านก็ได้จัด พิธีการกวนข้าวทิพย์เทศกาลออกพรรษา และได้ ญาติโยมพี่น้องร่วมใจ ในวันนี้พร้อมเพรียงกันเยอะครับเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเองลุงดีจะได้ทำพิธีเป็นลุงพราหมณ์ตามลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพันโตเทวสังฆโย ข้าแต่เทพเจ้าทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เครือญาลดาวันอันทรงทิพกันทิพเนตรได้โปรดเกตเมตตาช่วยบอกหมู่เทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ทุกชนชั้นต่างๆตามลำดับกันณบัดนี้ข้าพเจ้าลุงดีนั้นจะขอน้อมกราบประดิษฐานอัญชาลีประนบโรธเทวดาเจ้าจงเปรียมปรีประโมททั้งเท้าไทยเทเวศทั่วทิศาตลอดนภาอากาศ สาธุสาธุสาธุ สักเคกาเมจรูเปคริสิขรัตเตจันตลิเควิมาเน ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา สักเคกาเมข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เทพธิดาสถิตอยู่ในชั้นชองชกามาผจญ อยู่ในกามภพจังหวัดวงเทพดาเจ้าดำรงอยู่ภูผาโหดเหวและยอดเขาคีรีอยู่ในอากาศวิมานมหาไตรมนเทียนทองและเทพดาเจ้าที่สถิตอยู่ในราชรถแก้วและเรือนหลวงเทพดาและเทพดาเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในต้นไม้ไพรพฤกษาและเทพดาเจ้าที่สถิตอยู่ในทั่วทุกชนบทซึ่งปรากฏอยู่ในโรงศาลพระภูมิเจ้าที่ข้าพเจ้า ห้วยหนองที่เสมอกันก็ดีไม่เสมอที่สถิตอยู่ในมีความสุขทุกตำบลมุนิวรจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธรนด้วยตบะเดชาดูก่อนเทวดาเจ้าที่ประเสริฐยิ่งกว่ามนุษย์นั่นคือเทวดาข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านด้วยเทินอันตรายอย่าได้ยำยีโรคภัยไม่มีเบียดเบียนบีทาขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดนั้นหนาจงได้ผล เมื่อได้สดับธรรมสาธยายมีความหมายเป็นมงคลลำดับชั้นมาเป็นสักขีพยานใน Wat Yanwattanaram แห่งนี้ได้จัดพิธีกวนข้าวทิพย์เทศกาลออกพรรษาต่อไปนี้ลุงจะได้ขออัญเชิญผู้มีพระคุณทั้ง40 พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าจะขอไหว้ซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าจะขอไหว้ซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวา ข้าพเจ้าจะขอไหว้สังฆคุณังอีกอันหนึ่งข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญสถานที่แห่งนี้ขอเชิญบุญบารมีทั้งผองมาปกปักรักษาคุ้มครองของข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงปวงมารอย่าได้มาก้ำกายผีเปรตร้ายอย่าได้มารบกวนมูลสูรกายทั้งหลาย ให้แพ้ภัยอุปทกภัยให้หายขาดปราศจากโรคร้ายโรคาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายพุทธังประสิทธิ์มาเป็นลงพราหมณ์ก็สมควรแก่เวลาเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอสรุปลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยเถิด
มุ
สักยานังนันทิวันตโน โหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราจิตปัลลังเกสีเสปตวิโปก อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลัง
สุปาปา
ตังสุหุติตังสุขโนสุโมโห
โตจะสุปาดาคินังปาดาคินังมโนกัมมังปเนเตเต
รุ่นอาม่าทั้งนั้นเลย
เอามึงหาเข้ามาวันนี้
คนมือหลายรอบ
มาสอนลูก ไปบ้านก่อน เก็บพอแล้วให้ได้ยาเลยเอาเป็นไงบ้าง
มาไม่ด้วยจันเด็กหน่อยพาโต๊ะเขียวกับไป ต้องไปน้ำเขานี่แน่
ดีแล้ว
มีเขาก็ได้
พวกเรา บริษัทจงสงัด ฟังบทก่อน
ที่ได้หล่นเด้อตัวเนี่ย
พระองค์ศาสดา
ท่องไม่ได้จะเข้ามาเนี่ย
ดาวดึง ถึงสามเดือนควรไตรมาส กองประกาศเทศนา เสพนั้นอันใดทอ ดิฉันเดินทางมา องค์ศาสดานั้นอยู่กลาง มีเสร็จแล้วองค์พุทโธ หลายคำ
ใส่กันเลยก็ยังกว่าสิ ไม่เสร็จเลย
ยังไม่ได้ถวายเลย ก่อนจบก่อน ออกพรรษา ปวารณาคานาสง เทศนา จบลงแล้วก็ คาดแล้วจากสวรรค์ก็ ขาดแล้วจากสวรรค์ บริษัทข้า หรือหา ทั่วนคร หรือหา ทั่วนคร มาใส แล้วจงมา เป็นพยานสาธาทานพวกข้าเถิดสัตว์ ทาทานพวกข้าเถิดจบแล้วค่ะ
จบแล้ว